สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ไม่กินอาหารไทยนะคะ Pork chop steak ก็เปลี่ยนบ้างนะคะ เปลี่ยนเป็น pork chop กับสลัดค่ะ นี่เลย ไม่ได้ทำเป็นแค่อาหารไทยนะคะ อาหารฝรั่งก็ทำได้ ก็อาทิตย์หนึ่งก็อาจจะมีบ้างอาหารฝรั่ง เช่น pork chop สปาเกตตีอย่างเงี้ยนะคะ ดู แต่ pork chop นี่จะใหญ่มาก สุดๆ น่ากินมาก แล้วก็คู่กับสลัดนะคะ เนี่ยเลย สลัดก็จะมี lettuce ตัวเนี้ย ก็คือบ้านเราเรียกผักกาดแก้ว ปลูกเองค่ะ แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศก็ปลูกเองเหมือนกัน ก็จะมีชีสนิดหน่อย แล้วก็จะมี Thousand Island Sauce นะคะ ขาดไม่ได้เลยตัวนี้ค่ะ ชอบมาก เป็น Virgin Olive Oil อันนี้ก็คือเราจะเวลาเราทานสลัดเราก็จะใส่กับสลัดค่ะ คนที่แบบไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ตัวด้วยส่วนตัวชอบมากค่ะ กินกับสลัดจะอร่อย ก็คือใส่ตัว Olive Oil Virgin นะคะ แล้วก็นิดหน่อย Thousand Island ตัวเนี้ย แล้วก็คู่กับมีสนะคะ ตัว Pork Chop อร่อยมากนะคะ confirm เนี่ย อีกคนเขากำลังทานอยู่
อร่อยมาก
<laughs> อร่อยมาก มีคนบอกว่าอร่อยมาก สลัดค่ะ ไข่ต้มนิดหน่อย โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าอัปเดตเมนูต่อไป เมนูเมนูนี้คือ pork chop steak ทุกคนชอบค่ะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ